มันขึ้นรถมาบ่อีหล่ะ
งัวขึ้นรถบ่
เออก่อนตอนขึ้นมาเมื่อนั้นมัน
เราเอามาบ่ทันได้ฮอด10 มื้อ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกๆท่านนะคะ อันนี้นะคะวัวของพี่สาวนะคะ จะคลอดลูกนะคะ แต่ก็
มาเลย
คลอดไม่ได้นะคะ เพราะว่า
ตัวนี้ไปรับเลยเนาะ
เขาว่าคลอดผิดท่าบ่ค่ะคุณหมอ
ครับมันผิดทาง
โอ้คลอดผิดท่านะคะ ก็เลยต้องให้คุณหมอนะคะ มาดูเลยนะคะ รุ่นๆเนาะอีหลาเนาะออกมาแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อลูกเด้อคุณหมอมาช่วยนะคะ ตั้งแต่ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าแล้วนะคะ น้ำคร่ำ
โอ้บ่ได้ต้องขีดครับ
น้ำคร่ำออก
มันใหญ่เติบตัวนี้ออกบ่ได้
คอครับครับดึงคอมาเลย
พอดึงรอบก็พอเป็นเวลาเป็นให้ให้ขึ้นทีละ
เห็นบ่ของข่อยมันบ่เบ่งได้ลุงมันย่านมันหูว่าลูก
มันหัวมันออกผิดทาง
มันออกบ่ได้
สู้ๆนะลูกนะอะไรนี้นะคะ มาให้กำลังใจแม่วัว
ถั่วไร
แม่วัวของพี่สาวนะคะ ของพี่เขย
เห็นบ่มันบ่
ที่คนที่ซ่อมรถไถเดินตาม
ยังบ่ทันออกกำลังออกครับ
นะคะคุณหมอมาดูอาการให้นะคะ มาลุ้นกันนะคะ พี่น้องว่าสิเป็นตัวแม่หรือตัวผู้
มันออก
นะคะ
ข่อยสิถามหมอเด้อเดี๋ยว
อีหลาสู้ๆเด้อลูกเด้อนะคะ คุณหมอก็มาช่วย
ครับผมครับ
บ่
ครับผม
ยิงไอ้ปิ๊กเราแบบนี้
อืม
มันบอกเลย
กะจริงไอ้อีกปรึงแล้วปรึงแล้วปรึงแล้ว
ยี่ตีนมัน
อ่ะสู้ๆลูกสู้
บ่หัวมันพับครับ
ครับหัวพับคอพับนี่คอ
หัวมันพับ
ๆนะคะ
พันกัน
ปรึงแล้วปรึงแล้ว
เอาลูกสู้ๆเด้ออีหลาเด้อออกง่ายๆแม่วัวนะคะเพิ่ง
เดี๋ยวมันก็เป็นครับเพราะว่า
นะคะเพิ่งซื้อมาได้แค่4 วัน 5 วันนะคะ
ว่าไปกล้องวุ้ยยืงเลยที่กูปึกตะทะยืงไงเจ้าอันนี้นี่ว่ะ
ท่านี้ก็ต้องดู
เราต้องใช้เชือก
ไอ้ยิงเข็ดปรึง
นะคะ เราต้องใช้เชือก เราต้องใช้เชือกขัดไว้อย่างนี้นะคะเผื่อ
แบ่งแบ่งลูก
เผื่อขานะคะเผื่อขาอย่าได้เตะ
ไก่ออกแล้ว
เอาลูกเอาลุ้นนะคะโอ้โหเพื่อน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 บ้านมาลุ้นกันเยอะแยะมากมายนะคะ มาช่วยให้กำลังใจแม่วัว แม่วัวลูกสามแล้วบอกค่ะนี่
ลูกประมาณลูกสามตัวมั้งครับเดี๋ยว
นะคะ คุณหมอบอกว่าประมาณลูกสามตัวแล้ว
ตัวแม่หรือตัวผู้
นะคะ แต่เพิ่ง
ขามันตัวแม่หรือตัวผู้
เพิ่งซื้อมานะคะ เพิ่งซื้อมาได้ไม่กี่วัน
คิดยังไงครับ
ขีดครับครับมันบ่เปิดปากมดลูก
อ๋อ
ให้มันเบ่ง
ไอ้มุดแล้วตัวไอ้ตาเนี่ยเจ้าปรึงไอ้มุดกี่ยืง
เออเรียกพี่จริงเหรอจังเนี่ยมึงกินได้เลย
เห็นแล้วเมื่อกี้เห็นขาแล้ว
ถ้ามันนอนมันออกมันเลยนี่
ใช่คืออะไรเพิ่นกันอะไร
กันโง่
เป็นจริงเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวโซ่เนี่ยคือรอก
เลยเองอ่อนไอ้เราตัวอ่อนสองรอบเลยบ่เนี่ย
เทเนาะจู
ก็ไงสารถเจ้าเลยล่ะก็ทบแหละไหล
ครับครับกำลังพลิกออก
เออให้มันเมื่อยแห้งมันนอนนี่มัน
นั่นแหละ
ยืดไปมันบ่ใช่มันก็บ่ออกหรอกไผสิไปดึงเป็นยืดหรอก
อ๋อเดี๋ยวขาดึงขีดครับแล้ว
มีเพื่อนๆมาลุ้นช่วยกันนะคะ มีเพื่อนๆมาลุ้นเยอะแยะมากมายนี่
หลายแล้ว
มาให้กำลังใจแม่วัวท้อง
ว่าขีดครับนั่นมันเปิด
กันมันนอนหัวมันสิโผล่มาหน่อย
บ่นอนกับบ่โพครับเพราะหัวมันอยู่ใน
พับ
ข้อมันครับ
ที่รถเลยกระแทกนั่งรถเลย
มันกระแทกกัน
อันเป็นยังไงคะคุณหมอเป็นยังไง นี่คุณหมอนะคะนี่ คุณหมอช่วยแล้วไปแล้วใส่ถุงมือไปแล้ว คุณหมอสู้ๆนะคะสู้ๆเป็นกำลังใจให้
คันยิงคันนี้เอายางมากว้างก็ครับ
ถ้าแม่นมันบ่พับมันออกโดนแล้วครับ
แม่น
น้ำข้ามเราดูอย่างนี้
ว่าน้ำคำมันปกติน้ำคำแตก30 นาทีมันออก
เอาอีหล่าเอาลูกเอาสู้ๆลูกเออสู้เด้ออีหล่าเด้อให้แคล้วคลาดปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยเด้ออีหล่าเด้อ
มันก็สำคัญด้วย
ภาษาสวยนะคะ บ้านของควานเขาบอกสวยกันค่ะพี่น้อง
เขาไปก็เอาน้ำลงมาผมทิ้งมันออก
สู้ๆลูกสู้ๆคุณหมอเก่งมากๆเลย
โอ้โหแดงครับเขียวขึ้นแม่เดี๋ยวดึงนี่อีกครับดึง
ขามันออกอันนึงนะแม่ใส่นะ
เราดูช้างออกลูกมาลุ้นแม่วัวออกลูกกันนะคะ วันนี้
ขาหนึ่งนะออกไปละต้นละขา
แม่ยิงแน่แล้วนี่
ได้ดึงอีกแล้วเว้ยพ่อเส
ต้องช่วย
หวานเด้คอย
ลูกโบน
ออกง่ายๆเด้อ
ขาหนึ่งนะ
ออกง่ายๆเด้ออีหล่าเด้อ
เดี๋ยวปล่อยครับมันหลุดขาหนึ่งก่อนเดี๋ยวเอามาไอ้หลุดมือยิง
ก็เลยยิงได้ยังไงครับ
ยิงแน่ฮะนี่ยิงด้วยบ่เลยยุ่งกันได้ดิยิงแน่ฮะ
กดเรากดกดเราเนื้อมีกดเรากดเราเนื้อ
มันแน่นนะปากมัน
เราต้องมัดอย่างนี้นะคะเผื่อ
ครับนอนเลยสิ
กันซอยนะเดี๋ยวหน่อย
เผื่อขาจะเตะ
นอนออกบ่ได้
นะคะเผื่อขาจะเตะคุณหมอ
เอา
เอาลูกช่วยช่วย
เอาขานี่เจ้า
สู้ช่วยกันค่ะพี่น้อง
บอกเลยไม่ได้เลยเอาเลย
เอาลูกเออสู้ๆอีละ
เห็นบ่ลูกงูใหญ่แห้งปากมา
ปากมาเท่านั้นล่ะบ่
มาแล้วนี่ปากมันงัดออกมา นี่ลูกมันแม่ดู ดู ดูมันดูมืออยู่ แต่ว่าคอมันพับด้วยครับมันบ่เป็น ไอ้ดูอยู่เนาะ มันด้น เอ้า ไปวะ
เอาลูกเอา
หัวแล้ว
อืดอืด อืดอีละเอาสู้ๆลูก โอ้โห คนให้กำลังใจเยอะแยะมากมายโอ้ออกมาแล้วค่ะพี่น้อง เอาลูกเอา เอาอีหละคนเก่ง เอาสู้ๆอีหละเอาลูกเอาลูกสู้ๆเอ้ย อืดอืดอืดเอ้ย
เอา วาง
ออกแล้วนะคะ
ยกขา ยกขา
องจิกจิก เออ เราต้องทำอย่างนี้นะคะคุณหมอเชี่ยวชาญมากๆเลย
เอาวาง
นะคะ
ตัวผู้ครับ
เออ
ตัวผู้
นี่ ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วย
ตัวผู้บ่
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ตัวผู้เอ้ยผู้ชายเอ้ยออกมาจ้า
ไปรวมเลยเหรอ
เป๊ปซี่ออกมาลูกออกมาโอ้ยเป๊ปซี่เป๊ปซี่ เพื่อนเพื่อนต่างสายพันธุ์
เอาแพ้จะตัน
นี่นะคะนี่นะคะวัวของคุณลุง เออบักหลาเออออกมาดูโลกแล้ว
จุดยิงจุดมา
วันนี้นะคะไม่ได้คลอดธรรมชาติคุณหมอช่วย นะคะเพราะว่า
จุดเดียวหมูเดียวมันไอ้น้อย
ออกยากนะคะออกยาก เอออะไรคนเก่งสู้ๆเด้อลูกเด้อ
เอ็ดตัวเอ็ดแล้ว เอ็ดอะดูมัน ตาเนี่ยถึงข้าง
เนี่ยแพทย์อะเย่แพทย์
นี่ไอ้แพทย์นอนนั่นน่ะ
เพียงมันเพียงมัน
เดี๋ยวผมติดขีดได้ไหม ผมไปนั่งรอดแล้วล่ะ
คุณหมอบอกว่า โอ้โหมาทันนะคะถ้ามาทัน
แห้งแห้ง
คุณหมอบอกว่ามาทันเวลาเพราะว่า แม่วัวเจ็บตั้งนานแล้วนะคะไม่ออก
มันเองเลื่อนๆนะ
สู้ๆด้วยกันไง อะไรคนเก่ง เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ
พอไปแล้วก็ต้องให้ที่สับละ
ชุดอ้อชุดอ้อหนูหมอ
แหวงเออ
เอ๊มีคนมาลุ้นเยอะแยะมากมายนะคะพี่น้องมาซอยกันลุ้นเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่น้อง
ตาเนี่ยถึงข้าง ได้ครับ มวยวะ
น้องอะไรลูกน้องบุญรอดบ่
ฮะ
เนี่ยวิ่งเนาะ
จินเตนะวะไว้ไว้วะ
ฮะเนี่ยดิงเนี่ยดิงอี
เนี่ยวิ่งเนาะ
โอ้มัดไอ้ข้าง
จินเตเพชรไว้ไว้หนูหมอ
บ่เตะตู้มัดอะไรลอย
ได้คุณหมอ
มองว่าคุณจินเต
เนี่ยเป็นดอล
เป็นไงเป็นไง
เนี่ยเป็นดอลเลยมั้ง
เป็นไง
บ่
จุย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 น้อย
เป็นจะไร
ลูกมันเป็นยังไง
สเลดตรงนี้เหรอ มัดไอ้ข้างแล้วนี่
นี่ ตามข้างเลย
อะไรเอ้ยแค่ขาดปลอดภัย
ข้างเดียวผมไปยัง
น้อย
อันนอดอก
เอานายกขึ้นว่านายกด่างมันขึ้น
ยกดาวยกเอายกยกเร็ว
ยกด่างมันขึ้นซิให้มันอ่าน
ยกยกสูงสูง
ยกขามันขึ้น
ช่วยช่วยช่วยหน่อยมา
ยกขามันขึ้นซิให้มันนั่นหายใจ
เราต้องทำแบบนี้นะคะเพื่อช่วยชีวิต
แล้วเอาน้ำปากมันออก ให้มันหายใจได้จกปากมัน
นะคะเพื่อช่วยชีวิต
ช่วยอ่ะช่วย
ซอยนะ
โอ้น่าดิ่ง
ซอยนะผู้ใดผู้เฮ็ดซอยนะ
มัดเลือดแล้ว
โอ้ยหายใจบิบึ้นไง
หายใจบีบึ้น
น้ำข้ามนี่สำลักน้ำข้ามก่อน
น้ำสลักน้ำข้างก่อนมวยเนาะ
สำลักน้ำข้าม
เราต้องช่วยชีวิตน้องนะคะสู้ๆเด้อล่ะเด้ออะไรสู้ๆแล้วลูกเด้อ
ดูน้ำข้ามมาข้างเลยแล้วนู่นบึ้น
แล้วน้องก็เลอะเลอะไปพื้นเนี่ยต้องไอ้
เราต้องทำแบบนี้นะคะเราต้องทำแบบนี้
เรียนะลูก
เพื่อช่วยชีวิตน้องนะคะ ให้น้อง
รอดทีวะ รอดดิ รอดปะผ่านไปเลยผ่านไปก่อน ผ่านไหนเลย ผ่านตรงทึ่งเลย
ฟาด
ผ่านเลย
ช่วยช่วยช่วยกัน
จับไปก่อน
จับจับไงจับช่วยกัน
พี่มา
เราต้องช่วยนะคะ ช่วย
ทำอะไร
น้อง
มือยิงนะมือยิงนะลูก
เดี๋ยว
กันมือยิงนะ
มุดกับ
กันมือยิง
คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ นะคะ
ไหวโดนผูด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครอบครัวโหน่งพูนพูน Channel เนี่ยด้วยจ้า
สลับน้ำข้ามไม่บ่อย
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ